สวัสดีครับ ผมจะมาตอบคอมเมนต์ตัวนี้นะฮะเขาถามผมว่าเวลาขายแบบพรีออเดอร์เวลาลูกค้าจองแล้วเนี่ยเราควรกดรับยอดเลยไหม แล้วก็เกี่ยวไหมว่าถ้ากดรับยอด AI จะนำส่งลูกค้าประมาณนี้มา ผมว่าเป็นคำถามที่ดีนะ เป็นคำถามที่ดี ในวงการพรีออเดอร์เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเรายังไม่มีของอยู่ในมือนะครับ เรายังไม่มีของอยู่ในมือ เราไปเจอสินค้าตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาใช่ไหมแล้วเราก็ไปเอารูปภาพมา แล้วก็เอามายิงโฆษณา เมื่อลูกค้าสั่งเข้ามา เราก็จะรวมยอดเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเก็บเงินหรือไม่เก็บเงินก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วพอเรารวมยอดได้ประมาณหนึ่งเราก็ค่อยเอาไปสั่งของกับโรงงาน พอเราไปสั่งของกับโรงงานนะครับ เมื่อของมาถึงเราจึงส่งของให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าการ pre-order นะครับ เรียกว่าการ pre-order คำถามของผมก็คือคำถามของพี่คนนี้ ต้องกดยืนยันการรับยอดได้ไหมสำหรับคนที่ใช้ Facebook เป็นแพลตฟอร์มหลักนะเวลาลูกค้าเขาสั่งซื้อในแชทนะครับแล้วก็เวลาลูกค้าเขาบอกโอเค confirm แต่สมมุติว่ายังไม่ต้องจ่ายเงินนะยังไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ว่าลูกค้าเขาโอเคละสมมติเราขายของราคา300 บาทนะครับถ้าเป็นผมผมกดยืนยันเลยนะกดยืนยันทันทีนะครับคือพอกดยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้แคมเปญประสบความสำเร็จ คือพูดง่ายๆว่าเมื่อมันเกิด conversion การปิดการขายได้ในระบบเขาเรียกว่า conversion conversion เนี่ยมันก็คือ convert convert คือการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจาก Facebook user กลายเป็น customer ก็คือ convert จากผู้ใช้งานกลายเป็นลูกค้านะก็คือเป็นที่มาของคำว่า conversion นะครับเมื่อแคมเปญใดๆมันเกิด conversion นะครับมันก็จะนำส่งลูกค้าประเภทเดียวกันมา เพราะว่านี่มันเป็นภารกิจของ Facebook เขาก็อยากให้เราขายดี เมื่อเราขายดีเราก็ใส่ค่าโฆษณาเข้ามาเพิ่ม เมื่อระบบเนี่ยมันเรียนรู้นะครับว่าทำโฆษณาแบบนี้แล้วขายดีนะครับ มันจึงจะนำส่งคนจำนวน มากแบบเดียวกันพฤติกรรมคล้ายๆกันเข้ามาให้เราได้เยอะขึ้น ดังนั้นนะครับเมื่อขายได้ให้กดยืนยันการรับยอดทันทีนะครับยืนยันการรับยอดทันที สมมติวันข้างหน้าเขายกเลิก ยกเลิกก็ไม่เป็นไรนะครับ ยกเลิกก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยเขาก็ตัดสินใจซื้อกับเราในวันนั้นนะเราก็ยังคงอยากจะได้คนทำนองเนี้ยมาอยู่ดี ซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยไปใช้ offer ไปใช้กลยุทธ์อะไรต่างๆ ในการโน้มน้าวให้เขามายกเลิกของเราทีหลังก็ได้นะครับ ดังนั้นคำตอบของผมก็คือว่า ขายได้แล้วยืนยันออเดอร์ไปเลยนะครับ และเมื่อเรายืนยันออเดอร์ระบบจะนำส่งคนที่มีพฤติกรรมแบบเดียวกันมาให้จริงไหม ผมตอบเลยว่าจริงมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับ